สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูบูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยต้นไม้แสนรักนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องโทษของต้นไม้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็คือวันพุธนั่นเองนะคะเด็กๆ วันพุธที่ 22 เดือนกันยายน พศ 2564 นั่นเองนะคะ วันพุธภาษาอังกฤษก็พูดว่า Wednesday Wednesday ก็คือวันพุธนะคะ สีประจำวันพุธก็คือ สีเขียวนั่นเองค่ะ สีเขียว ภาษาอังกฤษพูดว่า green นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกิจกรรมแรกของเรากันเลยนะคะ กิจกรรมแรกของเราก็คือ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเองนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูบูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการนะคะ ประกอบเพลงดอกลั่นทมนั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะครูบูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของต้นไม้นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของต้นไม้นะคะครูบูก็มีเพลงลมเพลมพัดมาให้เด็กๆร้องตามแล้วก็ทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของต้นไม้กันแล้วนะคะเด็กๆ ต้นไม้บางชนิดนะคะ ก็ให้โทษแก่คนเรานะคะ เช่นอาจจะมีกลิ่นเหม็นฉุนนะคะ เกสรของ ต้นไม้นะคะ หรือว่าดอกไม้ก็อาจจะทำให้คนเราหรือว่า มนุษย์ของเรานะคะ แพ้ได้หรือว่าทำให้ไออาเจียนหรือว่าจามได้นะคะ หรือว่าถ้าถูกผิวหนังอาจจะทำให้เป็นแผลพุพอง แผลเปื่อย หรือบางชนิดอาจมีหนามแหลมคม และบางชนิดอาจจะรับประทานไปแล้วอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะเด็กๆ อันนี้ก็คือโทษของต้นไม้ของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปครูบูนะคะก็มีภาพมาให้เด็กๆทายนะคะว่า ภาพใดเป็นโทษของต้นไม้นะคะ ระหว่างภาพที่1เป็นรูปดอกไม้ ภาพที่2เป็นรูปบ้านนั่นเอง ดอกไม้กับรูปบ้านข้อไหนเป็นโทษของต้นไม้คะ ติ๊กตอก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  เย้ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือภาพดอกไม้ที่มีกลิ่นแรงมากนั่นเองนะคะ มีกลิ่นเหม็นนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่2ให้เด็กๆสังเกตดูภาพที่1แล้วก็ภาพที่2นะคะ ภาพที่1ก็จะเป็นรูปเห็ด เอ๊ะ เห็ดนี้มีพิษหรือเปล่านะ รูปที่2ก็จะเป็นรูปบ้านเหมือนกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าภาพไหนเป็นโทษของต้นไม้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องแล้วนะคะ ภาพที่เป็นโทษของต้นไม้ก็จะเป็นภาพของเห็ดนั่นเอง ก็จะมีพิษทำให้ร่างกายของเด็กๆเมื่อรับประทานไปแล้ว อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นั่นเองนะคะ มาถึงคำศัพท์น่ารู้ของเราวันนี้นะคะคำศัพท์น่ารู้ของเราวันนี้ก็คือคำว่า leaf เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ leaf leaf แปลว่าใบไม้นั่นเองนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ L E A F อ่านว่า leaf แปลว่า ใบไม้นั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆอ่านตามอีกหนึ่งครั้งนะคะ L E A F leaf แปลว่าใบไม้นั่นเองนะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราจบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมสร้างสรรค์กันเลยค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะครูบูจะให้เด็กๆสร้างภาพด้วยส่วนต่างๆของต้นไม้ตามจินตนาการนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีดินสอ กาว ยางลบ แล้วก็ใบงานของเรานั่นเองนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ส่วนต่างๆของร่างกายของเรานั่นเอง ไม่ว่าอ๋อขอโทษนะคะ ส่วนต่างๆของต้นไม้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบ กิ่งก้านเล็กๆ หรือว่าดอกนะคะ ให้เด็กๆนำส่วนต่างๆของต้นไม้ที่เด็กๆเก็บมานะคะ มาประกอบกันเป็นภาพเหมือนตัวอย่างในรูปนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตนเองด้วยนะคะ กิจกรรมสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับครูบูได้ใหม่ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย